พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้ถามว่าทำไมสถานการณ์เศรษฐกิจไทยยังต้องใช้คำว่ามันยังฟุบหรือว่ามันยังหลับอยู่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยในทุกๆสำนักเนี่ยบอกว่าหน้าตาของ จี ดี พี ประเทศไทย สมมุติว่าเราเอาเวฟสามของโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้เป็นภาพที่เราตั้งใจจะทำให้มันเกินมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ เพราะว่าถ้าเราถอดใจมันก็ไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ คราวนี้ในมุมของพวกเราเนี่ยสัดส่วนการ เติบโตนะครับในทั้งห้ามิติของพวกเราทั้งหมดเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นบริบทที่สำคัญมากไปกว่านี้อย่างไร อันแรกก็คือการเพิ่ม skills นะครับ เราต้องทำให้คำว่าพระรองเนี่ยมันกลับมา คำว่าพระรองก็คือตัวเลขที่เป็น เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี ไทยมีอยู่ประมาณ สามล้าน ราย ทุกๆคนทราบดีว่ามันกลับมาเป็นผู้ที่มีที่ยืนในเวทีโลกได้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนที่มีที่ยืนในเวทีโลกเนี่ยตัวเลข หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เปลี่ยนมาเกิน สิบ ปีแล้ว หลายๆคนฟังผมพูดเหมือนกับแผ่นเสียงตกร่องนะครับ แต่ภาพนี้เป็นภาพที่ถ้าเราบอกว่า เอส เอ็ม อี ต้องสามารถสร้างพื้นที่ในตลาดโลกได้ คำตอบคือมันทำไม่ได้หรอกครับ เขาไม่มี skill เพียงพอ เมื่อกี้ที่ผมเน้นในเรื่องของการสร้าง skill เนี่ยไม่มี skill เพียงพอหมายความว่ายังไง เขาก็ยังค้าขายเหมือนเดิม สามจุดหนึ่ง ล้านคนในสำมะโนธุรกิจ เติมเข้าไปอีก สองจุดเจ็ด ล้านคนนอกสำมะโนธุรกิจ แข่งขันกันอยู่เพียงแต่ตลาดในประเทศ ซึ่งมีประชากรอยู่ หกสิบเจ็ด ล้านราย กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น aging population เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราดูเรื่องของการบริโภค ต่อให้มันจะมีการบริโภค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็น contribution ที่สูงมากของ จี ดี พี แต่มันคือคนเท่าเดิม กำลังซื้อเริ่มถดถอย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็น zero sum game หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเรากำลังแข่งขันไปสู่ก้นเหว หรือว่า racing to the bottom สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเลิก แล้วก็เริ่มที่จะคิดแนวทางในการดำเนินธุรกิจใหม่ วันนี้แนวโน้มค่าเงินบาท เรากลับมาพูดถึงแนวโน้มค่าเงินบาท เรากลับมาพูดถึงโลกข้างนอกประเทศไทยที่มันสดใสเนี่ยทำยังไงให้คน สาม ล้านกว่าคน หรือแม้กระทั่ง หก ล้านคนเนี่ยสามารถเข้าไปช่วงชิงนะครับ สิ่งที่มันเป็นโอกาสในเวทีโลกได้ อันแรกตอนนี้ค่าเงินบาทเรามองว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ถึงประมาณ สามสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์หรือ สามสิบสาม บาท สี่สิบ สตางค์นั่นคือสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ของ EXIM Bank ถามว่ามันดียังไง หนึ่ง สินค้าเราดีอยู่แล้วด้วย ดี เอ็น เอ ของสินค้าและการให้บริการของคนไทย ตอนนี้ราคาสินค้าไทยถูกลง ค่าเงินเราอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอานิสงส์ในการที่ทำให้สิ่งที่เขาเคยฝันว่าเขาอยากได้สินค้าไทย วันนี้เขาจับต้องได้ เพราะว่ามันมีการยุบตัวของค่าเงินบาท สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการที่เป็น exporter เนี่ยมันควรที่จะได้อานิสงส์แต่มันได้อานิสงส์ได้ไม่สุดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามี exporter เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แทนที่จะมี exporter สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนในบางโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าเศรษฐกิจของประเทศคู่แข่ง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องกลับมา revisit แล้วมาสร้างสิ่งที่มันเป็น growth mindset แล้วก็ growth platform ที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้น turning point ในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วว่าสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนสำรองหนี้ต่างประเทศต่ำดุลบัญชีเดินสะพัดที่ค่อยๆกลับมา สุขภาพร่างกายของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่วันนี้ทำยังไงให้คนที่มีความเข้มแข็งเนี่ยสามารถสร้างโอกาส โดยเฉพาะโอกาสให้กับคนที่เราเรียกว่าพระรองหรือว่า เอส เอ็ม อี ได้มากขึ้นนะครับ เราจะทำให้การขยายตัวในมุมของ Export เนี่ยมันน่าจะแตะ ตัวเลขไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะปลายปี คือ annual growth เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคำว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของผมเนี่ยคือ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่งสูงที่สุดในประวัติการ วันนี้คนที่ออกจากห้อง ไอ ซี ยู ต้องกลายมาเป็นนักวิ่งมาราธอนให้ได้ ภาพนี้เป็นภาพที่เรากำลังจะบอกว่าเรามีความมั่นใจ และในขณะเดียวกันผู้ประกอบการนะครับก็ต้องมีความมั่นใจไปกับเราด้วย พระเอกในปีนี้คืออะไร ทุกคนทราบดีว่าพระเอกในปีนี้คือการส่งออก ซึ่งเราสร้างนะครับเม็ดเงินหรือ contribution เนี่ยจากเดิมเพียง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระโดดขึ้นมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการส่งออกไทยในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา สามารถขยายตัวได้ถึง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลข สอง ดิจิต ตัวเลขเดียวของประเทศนะครับ การขยายตัวสูงถึง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากการที่ประเทศคู่ค้าของเรา สี่สิบเจ็ด ใน ห้าสิบ ประเทศกลับมาฟื้นตัวสูงถึง สอง ดิจิต ก็คือพูดง่ายๆ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป